อือฮึ
ที่เป็นมือสักหลวงพ่อกวย
ครับ
แต่ปู่ทรงเนี่ยจะเป็นอาจารย์ที่ถูกลืม ประวัติไม่ค่อยมีคนอ้าง
อ๋อ
แต่ปู่ทรงจะเป็นคนที่ได้มากที่สุด
อืม
ฝากใครคุณ
แต่ไม่ค่อยมีคนพูดถึง
ไม่ค่อยมีคนพูดถึง
พระอาจารย์แจ้ก็เลยมุ่งไปทางนั้นเลย
ใช่ผมก็ตะเวนหาจนไปเจอปู่ทรงไปขอแกเรียนครั้งแรกไม่ให้ครั้งสองไม่ให้ครั้งสามก็ไปบนกับหลวงพ่อบอกว่าถ้าครั้งเนี้ยที่จะเข้าไปหาปู่ทรง
ครับ
ขอให้หลวงพ่อดลจิตดลใจให้ปู่ทรงสอนผม ผมจะให้สัจจะกับหลวงพ่อจะบวชให้1 พรรษาแล้วจะเดินธุดงค์จากวังน้อยไปหาหลวงพ่อที่ชัยนาท
อ่าฮะ นั่นคือบอกหลวงพ่อไว้ก่อนเข้าไปหาปู่ทรง
ใช่
นั่นแสดงว่าสองครั้งแรกเนี่ยปู่ทรงไม่ยอมสอนเลยท่านปฏิเสธไงพระอาจารย์
บอกไม่มีอะไรไม่ได้เรียนไม่ได้เก่งไม่มีวิชาไม่ได้สอนอะไร
อย่างนี้เลยนะครั้งที่สามไปปู่ทรงเขาว่าไงครับ
เอาทีแรกเลยก็คือว่าไปบอกหลวงพ่อว่าอยากจะขอเรียนขอให้หลวงพ่อเนี่ยดลจิตดลใจให้ปู่ทรงเนี่ยสอนวิชาสายหลวงพ่อให้ผมที
ครับ อือฮึ
ถ้าผมได้วิชาสายหลวงพ่อแล้วผมจะเอามาช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ช่วยเหลือสังคมแล้วก็ทนุบำรุงศาสนาโดยไม่หวังผลประโยชน์ตอบแทนหากวันใดที่คนชื่อไอ้เจคิดละโมบโลภหวังผลประโยชน์ขอให้ชิบหายภายในวินาทีนั้น ต่อหน้ารูปปั้นแล้วก็จะขอเลี้ยงดูปู่ทรงเดือนละ 3,000 จนกว่าจะตายจากกันไปข้างหนึ่ง
แล้วพอบอกอย่างนั้นเสร็จไปหาปู่ทรงเป็นยังไงครับอาจารย์
ก็ก้าวไปครั้งที่3ไปหาปู่ทรงปู่ครั้งนี้ผมก็จะมาถามปู่ครั้งสุดท้าย ถ้าปู่สอนผมก็สอนแต่ถ้าปู่ไม่สอนให้ผมผมก็จะไม่ขอและตื้ออีกต่อไปปู่ก็หันมามองหน้าแล้วแกก็ยิ้มพอยิ้มเสร็จวันพฤหัสหน้าเองเอาหัวหมูเป็ดไก่ใบสีของไหว้ครูตั้งขันห้ามาข้าจะสอนให้
อุ้ย มายกครู
ใช่
ครั้งแรกครั้งที่สอง